ทำไมราคาประเมินสูงจัง เพราะว่าพอราคาประเมินสูง ถ้าอย่างสีลมเนี่ย 2.5 ล้าน กรมธนารักษ์รู้จักไหมคะกรมธนารักษ์จะกำหนดนะคะกำหนด ส่วนเก็บอะไรเก็บอย่างไรเขา ก็ได้มาใช้อะค่ะพฤษภา